ตรงนี้มีหมาด้วยมั้ง ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม นี่ไงรั้วที่ผมว่า เพราะอย่าบอกนะฝั่งนี้มัน ไม่ตรงนี้ก็เข้าไปได้ แล้วตรงนั้นมีกับดักอยู่ ยิงไหม มีเคมอด้วย ตรงนั้นมีหมา แต่เราค่อยว่ากันรู้สึกว่าหมามันจะตื่นไวกว่าHQ ตอบด้วย
This is HQ.
ด้วยกับดักไม้ นี่ ตรวจการหน่อยดิด้วยเราจะมีคน แอบเข้ามานะ
Acknowledged. Sending reinforcements. Use extra caution.
เข้าใจละ เดี๋ยวต้องกองดุนไประวังตัว คาโม่ผมไม่ดีเลย เอ๊ะ ลีฟก็ลีฟนะ ถือปืนประจำแล้วกัน เชื่อผมนึกว่าไอ้โน่น นึกว่าไม้ จริงเราก็อยากจะเลี่ยงอยู่แล้วแหละตรงนั้นมีเคมอผมไม่แน่ใจว่าเคมอภาคนี้มันเข้าจากด้านหน้าได้ไหม เพราะฉะนั้นเราจะเลี่ยงมัน ไปเถอะ ไม่มีใครเห็นหรอก ลองหมาก็พอฮะ ตรงนี้ หมาเห็นแล้วหนึ่งตัว ทำไมมันแย่แล้วว่าคาโมกู ได้แค่นี้โอเคได้แค่นี้ก็ได้แค่นี้ นั่นอะไร มึงออกมาไม่ได้หรอก หลอนไปเอง ไม่น่ายิงเลยไม่น่ายิงเลย ระวังแค่หมาเนี่ยแหละฮะ จริงเราฆ่าหมาแล้วกินเนื้อได้ ไม่เอาอะ เฮ้ยรู้สึกว่าไม่ได้กินเนื้อไม่ได้ paramedic มันจะบ่น ว่าอย่าฆ่าหมา มั้ง
Treating serious wounds. By the way, Snake,
จะว่าไปนะ snake
What?
อะไร
you know the Ocelot unit commander?
รู้จักหัวหน้าของออสลอต
Ocelot?
Yeah, that's not his real name, is it?
แก๊งแมวเหมียวไหม แมวเหมียวเหรอ นั่นไม่ใช่ชื่อจริงของเขาใช่ไหม
I wouldn't think so.
Is it a code name?
คิดว่าไม่นะ codename เห รอ
You mean like Snake?
เหมือนกับ snake อะนะ
Yeah.
ใช่
Maybe.
ก็อาจจะ
Why? Is that strange?
ทำไมล่ะ แปลกหรือไง
No, I was just wondering why he's called Ocelot.
เปล่า ก็แค่คิด อยู่ว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าแมวเหมียว
Why's that?
ทำไมล่ะ
Well, I looked it up, and it turns out the ocelot is a wild cat whose habitat stretches from the southern U.S.
ฉันลองไปหาดูเหมือนกับว่าออสลอต ก็คือแมวป่า
down to northern Argentina.
ที่อยู่ใน สหรัฐอเมริกาไปถึง
They live in a variety of different environments from tropical rainforests to savannas.
อาร์เจนตินา อยู่ใน สภาพแวดล้อมแตกต่าง กันไป
The biggest ones can grow up to 1 meter in length.
บางตัวโตได้ถึง 1 เมตร
They're normally solitary creatures, and their diet consists mainly of small animals and fish.
ปกติเป็นสัตว์ ป่าที่อยู่ตัวเดียว แล้วก็กิน สัตว์ป่าตัวเล็กๆหรือไม่ก็
During the day, they sleep up in the trees, but at night.
ปลาเท่านั้น
Yeah,
ตอนกลางคืนก็นอนบน
paramedic.
Oh, right.
ต้นไม้ paramedic เอาโทษ ที
So the ocelot is an animal that lives on the American continent.
ออสลอตเป็นสัตว์ป่า ที่อาศัยอยู่ที่อเมริกา
Then I wondered,
ฉันก็เลยสงสัย
why would a Soviet officer be using the name of an American wildcat?
ว่าทำไมคนของโซเวียตถึงใช้ชื่อ ของสัตว์ของอเมริกาด้วย
Good question. Maybe it's because he's fast and agile like an ocelot.
แปลกดีนะ บางทีเพราะว่ามันเร็วแล้วก็ <laughs> คล่องแคล่วเหมือนกับ
Hmm.
ออสลอตก็ได้
Yeah, maybe you're right.
Hmm.
อันนี้ก็พูดถูกก็ได้
But why'd you go to all the trouble of looking it up?
แล้วทำไมถึงต้องไปดูด้วยล่ะ
Because I was curious.
เพราะฉันสงสัย นี่แหละ
Was it helpful?
มีประโยชน์ไหม
Sure.
มั้ง
Some types of foods,
เอ๊ะบางอันเน่าเร็วกว่า
some types.
เอ๊ะ ถ้าฆ่าหมามันนับว่าเราเป็นเหมือนกับฆ่าคนด้วยมั้ง อันนี้ลืมจริง เชี่ยเคมอ ขอเทสดูก่อนฮะระเบิดไหมระเบิดไหม ว่าผมควรพรางตัวให้มันดีกว่านี้ ไม่ระเบิด ถอยก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันเห็น ไปได้แล้วไปแล้วก็ไปกันนะฮะ มันจะมีทางเข้าอยู่ เราไม่ปีนต้นไม้แน่นอนผมไม่ปีนต้นไม้แน่นอน
HQ, please respond.
ฐานตอบหน่อย
This is HQ.
นี่ฐาน
Patrol here.
โดยลาดตระเวนเอง
Situation is normal.
ปกติดีดิ โต้ทำไม
Understood.
เฮ้ย
Return to your position.
เข้าใจละกลับไปได้ ผมหาทางเข้าก่อน ที่ทางเข้ามันอยู่ไหนจริงๆเนี่ย มันมีรูอยู่ฮะไม่ใช่มีแค่ต้นไม้เราปีนต้นไม้ข้ามไปได้แหละแต่ว่ามันมีรูอยู่ฮะ หมารู้สึกมันตื่นเร็วอะ
When you're bitten by a venomous animal such as a snake or a spider, or hit by a poisoned arrow, the poison will start to affect your body.
ถ้าเกิดว่า ถูก สัตว์ที่ มีพิษกัด เช่นงูหรือ ว่า อะไรต่างๆพิษจะ เข้าสู่ร่างกาย
Your life will decrease with each passing.
เลือดจะลดลงอันนี้รู้ขี้เกียจฟัง
When you get sometimes.
ไม่คุยเรื่องหมาเลยเหรอ นี่ไงทางเข้าเจอละ เจอละเจอละ เสือกไปชนตรงที่มันเข้าไม่ได้ เปลี่ยนก็เปลี่ยน ไอ้ตรงนี้ผมไม่มั่นใจอะมันเข้าได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยไหม ได้มั้งฮะ นี่กูถูกปืนไหมเนี่ยกลัวฆ่ามันฮะ มีหมาอีกตัว มีคนอยู่ทาง นั่นไง มีคนอยู่3คน 4เลยมั้ง ไม่มีอะไร ข้างหน้านั่นอีกคนนึง
What's wrong?
เห็นมาไหม เดี๋ยวเข้าทางนี้จริงเหรอเนี่ย อันตรายมากเลยนะทางนี้ ตัดเอ้ย หันมาดิหมา เอ้ายิงไม่ออกอีก เข้าทางนี้ก็ได้ หมดมั้งฮะ กูโดนเคมออย่างเนี้ย suppressor เหลือน้อยมากแล้วผมต้องไปหาเพิ่มแล้ว กระสุนน่ะไม่ค่อยกลัวหรอก หาได้เรื่อยๆ แล้วเราเข้าทางซ้ายให้ดีกว่านะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็น ศูนย์วิจัยศูนย์วิจัยน่าจะต้อง ค่อนข้างมืดอ่ะน่าจะต้องใส่อะไรดำๆ คอยจับตาดูด้วยฮะเผื่อมีเคมอ เวียมันอ่านว่าอะไรวะข้างบน อ๋อไม่ใช่นี่ลานจอดฮอนี่ว่า ลานจอดฮอมัน จะมีทางอ้อมไปข้างหลัง แต่ว่าข้างในมีของอ่ะข้างในมีของข้างล่างมีคา มีหน้ามั้งคาบุกิ จริงถ้าเราทำลายฮอตรงนี้ไป อนาคตเราจะไม่ต้องลำบากนะแต่ว่า ลำบากไปก็ไม่เป็นไรไม่เหนื่อยสโนว์เหรอไม่ใช่คาบุกิเหรอ จำผิดเหรอ ถ้าผมจำไม่ผิดเราทำลายทิ้งได้แต่ต้องใช้ C4 ไหมไม่รู้ ผมได้ยินคน
Huh? HQ respond.
What the fuck
This is HQ.
Patrol here.
คุยกับใครเนี่ย
We're under enemy fire.
ถูกยิง
Enemy's position is unknown. Going into alert formation.
ศัตรูอยู่ไหนไม่รู้เข้าสู่สถานะ alert
Acknowledged. Sending reinforcements.
เข้าใจละ
Use extra caution.
ระวังตัวด้วย แต่ได้ นึกว่าจะไม่ได้ยิน เปลี่ยนค่าโม่หน่อยดีกว่าฮะ เผื่อมันก้มมองแล้วเห็น อันนี้ใช้ดีล่ะ บ้าจริงก็ต้องไปยืนรอตรงนี้อีกเลย ไม่น่ายิงเลยกู จำได้มันต้องใช้ C4 หรือเปล่าวะทำละ มีคนมาแล้ว3 คน ข้างในมีอะไรเอออยากรู้อยากรู้ขอดูด้วยขอดูด้วย มันจะเป็นห้องโล่ง ทำไมคอชั่นมันเพิ่มขึ้นอีกวะ What the fuck ตอนแรกลดไป80ขึ้นมา99ลดลงไปอีกขึ้นมา99อีกแล้ว มันน่าจะกลับมาทางนี้แล้วก็ออกไปทางนั้น นี่มันยิงทิ้งไม่ได้จริงอะ ต้องไป helipad ก่อนแล้วก็ไปคลังเก็บของไหมครับ ผมน่าจะจำผิด เพราะฉะนั้นเราต้องเดินผ่านไปอีก นานเว้ย มันจะมี รหัส codex ที่ ลดไอ้นี้ออกไปด้วยแต่ว่า ลด ระดับ alert แต่ผมไม่รู้ เราต้องหาจากศัตรูเอาเองซึ่ง ผมจำไม่ได้แล้วทำยังไง จับตัวมันแล้วก็ยังไงไม่รู้ ล็อกคอก่อน ซูมไงวะ สามเหลี่ยม ซูมเอาสี่เหลี่ยม ยังอยู่ในอีกนานเลยจริงๆเหรอเนี่ย ซนหน่อยดีกว่า เชี่ยไม่อยากให้มันเดินชน หลบเข้ามุมหน่อย
HQ, please respond.
HQ ตอบหน่อย
This is HQ.
HQ กูว่ามันตรงนี้เลยเนี่ยใครคุยวะ
Control here. The situation is normal.
สถานการณ์ปกติ
Understood. Return to your position.
เข้าใจละกลับไปเถอะ กลัวมันจะเดินมาทางนี้ฮะแล้วมันเห็น ถอยอย่างไวเลย สรุปมีคนอยู่นะฮะตรงนั้น
Who's that?
สัตว์เอ้ยกูว่าแล้ว
Come in, HQ.
กูว่าแล้วไอ้ที่นี่มันต้องหันมา มันไม่เปิดอะ ข้างในมีอะไรข้างในมีอะไรให้ผมค้นหาไหมรู้สึกว่ามี ยามั้ง ไม่ ปืนเก็บไอ้ไม่ใช่ปืนเก็บเสียง กับ suppressor ใช่ไหม ไม่ใช่ยาดัก เอาอย่างนี้เลยล่ะ ไม่เคยอยากค้นหาฮะ เราไปเริ่มใหม่แต่เก๊งแมวเหมียวก็ยังได้ฮะ มากลับมาที่เดิม พบได้ Cosmo Spitter มาจาก map ก่อน เดี๋ยวเราจะไปใช้ในบ้านนี้แหละ Spitter จะได้ผลดีสุดก็ในบ้าน ใส่กล่องรอไปเลย ข้างก่อนเราพลาดเพราะเรา ดันไปเปิด พร้อมจะเรียกว่ายังไงดีล่ะ เรียกว่าศัตรูมันหันมาตอนเราเปิดเพราะฉะนั้นเราจะไปแบบกล่องๆเราจะได้รู้ว่าศัตรูมันจะหันมาไหม ต่อให้มันหันมามันก็ไม่ได้สงสัยอะไรฮะเพราะเราเป็นกล่อง ไปดิ แล้วก็ยิงมันตรงนี้ขา เดี๋ยวมันก็สลบไป เราก็จะโดของที่นี้ให้หมด ซึ่ง ถ้าดูก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
Just my imagination.
มันคิดมากไปเอง หลับดิ อ่ะเรียบร้อยได้เวลาโด ทำไม คาโม่มันน้อยจังวะ ในบ้านมันใช้ Spitter ดีสุดไม่ใช่หรอทำไมมึงออลีฟ กับดักหนู ผมวิกฤตยิงอ่ะไอ้กบ suppressor แต่ว่าปืน lethal ปืนฆ่าคนตาย ไปดิ มาถึงก็เปลี่ยน camo กันเลยฮะ ทำไมมันใช้ดีวะไม่จริงอ่ะไม่เชื่อ นี่ไงห้องเก็บของนี่ไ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 ง ถ้าเข้าข้างล่างแล้วมันจะโผล่ไปอีกฝั่งได้มันจะมีทางเข้าข้างล่าง ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ว่ะ กูก็ว่ากูจำได้ว่าเข้าข้างล่างได้ เดี๋ยวตรงนี้เดินมาถึงหญ้าแล้วผมจะยิงให้มันสลบ แล้วจะไปเอาของ โอเค ปัดเอ้ย อุ้ยอย่ายืนครับ ลุงเอ้ยเกือบแล้วไง
Just my imagination.
ถ้ายิงโดนอ่ะมันจะไม่วอเรียกแต่ถ้ายิงไม่โดนมันจะวอไม่เชิงว่าวอหรอกมันจะหนี แล้วก็สงสัย
It's just my imagination.
เดี๋ยวรอไอ้เหี้ยนี้สลบก่อน โอเค ไปดิ เฮ้ย calorie mate ration ห่วยมากภาคนี้เอาแท็บเอ๊ะ ถ้าเราพังไอ้ตรงนี้มันน่าจะเป็นที่เก็บอาหารมัน ถ้าเราเบิดทิ้งไปแล้วก็ ศัตรูมันก็จะยิงเราไม่แม่น มีอะไรหลายอย่างฮะที่ผม ทำให้รู้สึกว่ามันแบบใส่ใจอะรายละเอียด นี่คืออะไร ยา เดินติดอะไรเนี่ยยา Band-Aid ยิงทิ้งไม่ได้ น่าจะต้อง C4 อย่างเดียวแต่ผมไม่มีไม่ใช่ C4 ดิ ภาคนี้มันเรียกอะไรอะไดนาไมต์เหรอ เราเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วไม่มีอะไรนะฮะ มีแต่ฮอถ้าเกิดว่าผมใช้ปืนกลอะพอยิงพังอยู่แต่ว่าศัตรูมันจะรู้ ซึ่งเราจะไม่ทำอย่างนั้น เราช่างแม่ง เราเดินต่อไป